เรียบร้อยครับ เราก็มาชมปลา auction สำหรับวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ ก็มีถูกใจเป็นบางตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่มารุโดะนะครับ เพราะว่าปลาน่าจะใกล้ขึ้นละ ตรงนี้เป็น greenhouse ใหญ่ของไดเนชินะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นของโฮชิกินนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราก็เอาของโฮชิกินไปนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปเยี่ยมชมของโฮชิกินก่อนนะครับ ว่ามีอะไรใหม่ขึ้นมาบ้างนะครับ staff ก็ทำงานอยู่นะครับ เจ้าของฟาร์มก็อยู่ด้านบนครับ
You have those size, right? Ah, yes. Can can looking please.
ไปไปครับ เราไปดูโตไซกันนะ เราก็เข้ามาที่ greenhouse ของโฮชิกินนะครับ ก็มีโตไซให้เราเห็นแล้วนะครับ โคฮากุ คุณภาพดีนะครับ บ่อนี้ก็จะมีชิโร่ด้วยนะครับ ชิโร่เป็นโชว่านะครับ โชว่าจากโฮชิกินนะครับ อันนี้ก็คัดไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของการคัดปลานะครับ สังเกตว่ากระมังที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่เอาก็จะเอาทิ้งตรงนู้นเลยนะครับ ปลาที่ดีก็จะถูกโยนลงในบ่อเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้คือยังไม่ได้คัดนะครับ รอเอาขึ้นไปคัดนะครับ ที่ตักโยนลงไปคือปลาที่เอานะครับ ก็จะมีคนนับไว้นะครับ สำหรับตัวที่ไม่เอาก็จะโยนลงในกระมังนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกฟาร์มนะครับ ก็จะมีการคัดแยกกันอยู่ตลอดนะครับ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ กว่าจะถึงมือลูกค้าในไทยนะครับ มาถึงแล้วครับมารุโดะ ตอนนี้เวลาที่ญี่ปุ่นก็ เก้าโมงครึ่งนะครับ ปลาจะขึ้นมาประมาณ สิบโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ มารอนะครับว่า มีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นกรีนเฮาส์ที่ติดอยู่กับตัวบ้านนะครับ ใกล้บ้าน แล้วก็จะมีกรีนเฮาส์อยู่ด้านหลังนะครับ ที่ปลายนานู่นนะครับ ซึ่งเรามาทุกครั้งเราก็จะไปที่นู่นด้วยนะครับ ที่เห็นข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นกรีนเฮาส์ ของมารุโดะนะครับ ก็เดินผ่านนาไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่กรีนเฮาส์ ที่อยู่ติดกับตัวบ้านก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้เราชมบ้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูในกรีนเฮาส์ด้านบนนะครับ บ่อนี้ขายทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ยติดป้ายโซแล้ว บ่อนี้ก็จะมี โคฮากุโอกอนซันเก้นะครับ บ่อนี้ก็เป็นปลาหลักนะครับโคฮากุ แล้วก็จะมีด้านในด้วยนะครับ โอกอนกับคาราชิมารุโดะนะครับ ไซส์น่าจะมี เก้าสิบ นะครับในบ่อนี้ บ่อนี้ก็จะเป็น mix นะครับ ชากอยนะครับ ไซส์น่าจะมีเลขเก้านะครับ โคฮากุไซส์แปดฮิอุจิรินะครับ ไซส์แปด อันนี้เป็นบ่อปลาสีเดียวนะครับ ไซส์เก้านะครับ ในบ่อนี้ก็จะเป็นนิสัยของมารุโดะนะครับ โอก้อนสวยๆหลายตัวนะครับ ชากอยเนียนๆก็ สวยหลายตัวเลยนะครับ ที่เห็นขาวๆตรงนี้เป็นเกลือนะครับ ก็ปลาขึ้นจากบ่อดินก็จะใช้เกลือในการ ควบคุมโรคนะครับ ก็จะมี dealer จากต่างประเทศนะครับ แวะเวียนเข้ามานะครับ เราไปที่ฟาร์มไหนก็จะเจอ หลายๆกลุ่มนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Maruhiro Koi Farm นะครับ มีหลายบ่อนะครับ บ่อวงกลมในตำนานจะอยู่ด้านในนะครับ สำหรับมารุฮิโร่ก็ทำวาไรตี้หลากหลายนะครับ เป็นปลา body ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็มี dealer จากต่างประเทศมาตักอยู่ก่อนหน้านะครับ สองฝั่ง เดี๋ยวเราก็ ลองเดินสำรวจดูปลาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นของ ลูกค้าต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบ่อวงกลมก่อนนะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ บ่อกลมในตำนาน ของมารุฮิโร่นะครับ ปีนี้ปลายังขึ้นมาไม่เยอะนะครับ ปีที่แล้วปลา แน่นในบ่อนี้หมดเลยนะครับ ที่ลอยอยู่ในบ่อนี้ไม่ถูกนะครับ แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมจากด้านบนบ่อวงกลมนะครับ มาที่ greenhouse ก็จะเห็นได้ว่ามี dealer จากต่างประเทศนะครับ เข้ามาคัดเลือกที่ฟาร์มอยู่สม่ำเสมอนะครับ มารุฮิโร่นี่ขึ้นปลาแทบจะทุกวันนะครับ แล้วก็ จะขึ้นช่วงเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี dealer ท่านอื่นเลือกอยู่บ่อด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเลือกเสร็จเราถึงจะเข้าไปเลือกนะครับ